บอกก่อนว่าเราเป็นมือกลอง <laughs> เราเราเราไม่ได้เป็นเกษตรกรไม่เกี่ยวเออแล้วกูมันทำอะไรอย่างนี้ได้ยังไงนิสัยส่วนตัวมากกว่าคือเป็นคนชอบลองอะไรให้มันไปให้สุดทางอะตอนแรกก็ไม่รู้เรื่องอะไรซื้อไส้เดือนมาสองกิโลก็กะจะเอามากินใบไม้ปรากฏว่าไอ้ไส้เดือนที่ซื้อมาไม่ใช่ไส้เดือนสำหรับกำจัดขยะ
Get back to work!
ที่บ้านเนี่ยก็จะเห็นว่าต้นไม้มันเยอะมากก็จะมีใบแห้งร่วงลงมาเราไม่รู้จะทำไงก็เอาใส่ถุงขยะใบใหญ่ๆอาทิตย์หนึ่งก็ประมาณสี่ถุงห้าถุงอย่างนี้ไม่ใช่ละวิธีนี้ลองหาวิธีที่จะจัดการกับไอ้ใบไม้พวกนี้ ไปเจอฝรั่งเขากำจัดขยะด้วยด้วยไส้เดือนคือไส้เดือนเนี่ยมันกิจวัตรประจำวันก็คือกินแล้วก็ถ่ายแล้วมันก็จะขยายพันธุ์เพราะฉะนั้นมันก็เหมือนกับเป็นเครื่องจักรไม่มีวันหยุดจุดประสงค์ของเราไม่ได้ ต้องการที่จะขาย ขี้ไส้เดือนไงเราต้องการกำจัดขยะของเราคือมันเริ่มจากเมื่อก่อนนี้ไม่รู้เรื่องอะไรเลยปลูกต้นไม้ก็อยากจะปลูกต้นไม้ที่มันกินได้ไว้บนบ้านอย่างเงี้ยก็ใส่กระถางปลูกไปมันก็ไม่รอดก็เริ่มเอาเอาขี้ไส้เดือนไปใส่ต้นไม้ไอ้มะนาวที่มันก็เหลืองๆแห้งๆอ่ะอยู่ดีๆลูกมันก็มาเฉยเลยก็ไปคุยดูที่โคนต้นปรากฏว่ามันมีตัวไส้เดือนไปด้วยมันคงไข่มันก็คงติดไปกับขี้อ่ะแล้วมันก็ไปเริ่มแบบสร้างระบบนิเวศในกระถาง คือปัญหาก่อนที่จะเลี้ยงเนี่ยตอนนั้นไม่กล้าจับมันแบบมันเหมือนต่อสู้กับตัวเองเนาะแต่พอถึงเวลามันก็ต้องทำอ่ะ เมื่อก่อนนี้เวลาเห็นคนที่เขาเลี้ยงแล้วเขาหยิบมาแล้วมันเป็นไส้เดือนแบบล้วนๆเลยอ่ะในมือแล้วโอ้โห แย่เลยอ่ะ <laughs> แต่เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ก็ทำแบบนั้น <laughs> ไส้เดือนเนี่ยมันกินขี้วัวหลักแล้วก็เปลี่ยนจากขี้วัวเป็นขี้ไส้เดือนกินข้างล่างแล้วก็ขึ้นมาขี้ข้างบนคือวิธีการจัดการมันคือมันต้องเอาขี้วัวแห้งๆเนี่ยมาถึงก็มาแช่น้ำเพื่อให้มันคลายความร้อนก่อนพอใส่น้ำเสร็จ ร้อยสิบห้าลิตรก็ร้อยกว่าโลอ่ะก็ต้องมาแบบทำระบบน้ำใช่ไหมอย่างนั้นก็ชีวิตก็ง่ายขึ้นไปเยอะมันก็จะกินไปเรื่อยๆใช่
เรื่อยๆจนมันก็เป็นไอ้ขี้ใช้
เนี่ยมันก็มันก็จะมันก็ขี้มันก็จะค่อยๆเยอะขึ้นเยอะขึ้นแล้วก็ขี้วัวก็จะน้อยลงน้อยลง มันก็ต้องบอกว่ามันมีช่วงที่ช็อกเหมือนกันนะช่วงที่เรากำลังจะ expect รายได้จำนวนหนึ่งแล้วอยู่ดีๆทุกอย่างมันหายหมดเลยรายได้หายหมดเรา ยังฝากชีวิตไว้กับอะไรอย่างเดียวมันอาจจะ เสี่ยงเกินไป จากที่เมื่อก่อนนี้บ่ายซ้อมกีฬาตอนเย็นเล่นคอนเสิร์ต <laughs> เขากลายเป็นเช้าไส้เดือนเย็นไส้เดือนมันก็ผลผลิตมันก็เพิ่มมากขึ้นจนมีอยู่ช่วงหนึ่งที่แบบว่าโอ้โหไส้เดือนมันโตขึ้นจนแบบไม่รู้จะทำไงแล้วอ่ะก็ต้องโยนต้องโยนทิ้งอ่ะเพราะว่ามันเยอะเกินไปอ่ะ แต่ตอนนี้ถ้าขุดดูในบ้านเนี่ยทุกที่มีไส้เดือนหมด <laughs> ก็เลยคิดว่าเออถ้างั้นเรา ขายต้องขายจริงจังแล้วดีกว่า ก็เอาไปโพสต์ใน กลุ่มขายของของจุฬา <laughs> แล้วก็ไม่ได้โพสต์แบบจริงจังเลยนะก็แบบโพสต์เหมือนเหมือนกวนตีนกวนตีนไปแหละเออเนี่ยกองตีไม่ได้ก็เลยทำขี้ไส้เดือนไม่ได้คิดอะไรเลยโอ้โหคนมาปุ้ม สนใจอ่ะเป็นขี้ไส้เดือนเป็นตันเนี่ยหมดฟึบเลยอ่ะต้องไปคุยไอ้ไส้เดือนที่โยนทิ้งไปอ่ะกลับกลับมาใส่กระบะใหม่ <laughs> กิโลละสามสิบบาทแต่ว่า ตัวไส้เดือนอ่ะราคาสูงกว่า อย่างตัวเนี้ย ขีดละสามร้อยอ่ะตอนซื้อมาลูกค้าส่วนใหญ่จะเป็นคนที่อยู่บ้านแล้วก็ปลูกผักกินเองแล้วก็อยากรู้ว่าวิธีการจัดการกับ ต้นไม้ในบ้านเนี่ยทำยังไงเนี่ยส่วนใหญ่คนพวกนี้จะเข้ามาคุยกันเยอะมากขึ้น ตอนนี้จะผลิตได้ประมาณอาทิตย์ละ สามร้อยห้าสิบกิโล เดือนหนึ่งก็ประมาณตันครึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับเริ่มมีเจ้าประจำ ซึ่งเราก็ต้องคีปตรงนั้นไว้แล้วก็มีลูกค้าที่เข้ามาเรื่อยๆคือตอนนี้เรา มีเวลาอยู่กับตัวเองมากแบบที่ไม่เคยเป็นมาก่อน สบายๆรีแลกซ์แล้วเราก็ สามารถคิดอะไรไปได้เรื่อยๆความนิ่งมันทำให้เราคิดอะไรแล้วมันตกผลึกได้ง่ายมากขึ้น ภาพทุกอย่างมันชัดขึ้นมาก ไม่คิดว่าจะต้องมาทำอะไรแบบนี้เหมือนกัน
เจ้าเอ๋ยข้าเคยอยู่ใกล้มาก่อน ดินอุ่นร้อนและเย็นก็เป็น